ก็สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับผมพวกเราสองคนแก๊งกล้วยนะครับผมโดนโจรสลัดจับตัวมาพวกเรา เราต้องเอาตัวรอดจากเกาะโจรสลัดนี้ให้ได้พวกเราจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปกันเลยดีกว่าพวกเรา เราต้องเอาตัวรอดกันแล้วล่ะแย่ไปกันเลยไปโซล่ารออะไรล่ะพวกเราโอ้โหไปกันเลยดีกว่าปะอาเจยอ่ะฮะนี่อะไรเนี่ยอาเจิงโอ้โห เร็วพวกเราโอ้โหเราต้องออกจากเกาะนี้ให้ได้อ่ะฮะไอ้โจรสลัดนี่ฮัลโหลมันจับฉันมาทำไมเนี่ยฮัลโหล อาเจเร็วปะแกงกล้วยเราอาเจงเร็วอ๋อภารกิจต่อไปคืออะไรเขาว่าไงรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรือจะมารับเขาบอกแบบนี้อาเจง แล้วฮัลโหล อาเจมารับอ้วนหน่อย อาเจง แกงกล้วยมาแล้วฮัลโหล อาเจงอาเจงเย่ไปเลยโซล่าขึ้นเรือเลยป้าบอ้าวขึ้นไงวะเฮ้ยอาเจโอเคขึ้นได้แล้วแหละเบคอนไปด้วยเหรอเราอะฮัลโหล อาเจงหวัดดีอาเจงเบคอน <laughs> ไปแล้วอ๋อเรือไททานิกพวกเราอาเจงไปละโอ้โหจะพาเราไปส่งเกาะไหนอ๋อ อ่าไปส่งเราที่เกาะหัวกะโหลกแน่เลยพวกเรา น่ากลัวไหม จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราแก๊งกล้วยข้างหน้าพวกเราโอเคเราไปกันเลยดีกว่าว้าบดีกว่าพวกเรามันช้าละไอ้ว้าบโอ้ ว้าวโอเคถึงแล้วนะพวกเราโอ้โห อ๋อนี่มันเกาะหัวกะโหลกนี่นะฮะเบคอนเฮ้ยมีอะไรด้วยพวกเราโอ้โหโอ้โหก็เลยขึ้นอะเชิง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 อะเชิงอะเชิงอะเชิงเชิงเชิงโอเค เขาเรียกว่าเกาะตดเฉยๆเกาะผายลม <laughs> มีแบบนี้ด้วยไปแล้วโซล่าเจเบคอนไปไหนล่ะฮะฮัลโหลเบคอนไปไหนแล้วล่ะอ๋อเขาปาไปเลยอ่ะเจ๋งมาเลยไปแล้วล่ะพวกเราอ่ะเดี๋ยว checkpoint ก่อนแล้วอ่ะเจ๊ไปเลยรอแล้วอ่ะเจ๊หวัดดีโอ้โหมันวางระเบิดเต็มเลยมันบอกว่าอะไร <laughs> พวกเองนี่ไม่รอดหรอกอ่ะเจ๊ แต่ก็ <laughs> ไต่เชือกขึ้นไปแล้วกันนะอ่ะเจ๊โอเค อ่ะเจ๋งโอเคไปแล้วอ่ะเจ๋งฮะกระโดดสะพานแล้วอ่ะเจ๋ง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 โอ้โหลาวานี้มันเหมือนลาวานี่เลยอ่ะฮ่าฮ่า ฮะเหมือนในแมตช์อันนี้เลยสครูออบบี้อ่ะเจ๋โอเคผาละอ่ะเจ๋งสวัสดีเพื่อน <laughs> เบคอนฮัลโหล เอ็งรอด้วยดิเฮ้ยฮัลโหลโอ้โหเป็นไงล่ะไม่รอสมน้ำหน้าผาละ อ่ะเจ๋มาแล้วโซล่าแล้วอ่ะเจ๋เบคอนนะ มันมาด้วย <laughs> หาเพื่อนร่วมทางไปกันเยอะๆจะได้สนุกพวกเราอ่ะเจ๋อ่าฮะเจ๊กไปเจ๊กไปอาเจงอาเจงฮ่าฮ่าย่าโอเคทางไหนวะทางนู้นแหละอาเจกอาเจกอ่าฮะแกงกล้วยมาแหละบันนานะอาดากาดาฮัลโหลฮัลโหลมอตออ่ะขอดูเพลงด้วยอาเจเพลงประจำแก๊งเพลงใหม่ฮะ นี่เพลงประจำแก๊งเพลงก็ได้ว่าฮัลโหลฮัลโหลมอตอ ไปละอาเจอาเจงเร็วโซล่าเร็วอาเจมันตามมาหรือเปล่านะไอ้โจรสลัดอะโอ้โหตามมาเหอะไม่กลัวหรอกอาเจ อ่าฮะ อาเจงเย่โอ้โหนี่อะไรเนี่ยโซล่าโอ้โห นี่มันกะโหลกใครเนี่ย มีเขาด้วยโอ้โหมันกะโหลกซาตานหรือเปล่าเนี่ยฮะอาเจอ่าฮะโครงกระดูกนี่เป็นคนนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยหรือไม่ใช่วะฮัลโหล อาเจช่างมันเถอะโอ้โหเรารอดแล้วแหละตอนเนี้ยอ่าฮะหวัดดีเพื่อนฮัลโหลไอ้จับข้ามาเนี่ย อาเจจับมาทำไมฮะฮัลโหลอาเจอ๋อจะปล้นอะไรข้าสองคนไม่มีให้ปล้นหรอกอาเจ อ่าฮะมีแต่รอยยิ้มอ่ามีแต่รอยยิ้มกับความรักเอาไหม มีให้ปล้นแค่นี้แหละอาเจอาเจง ไปเร็วโซล่า อาเจ จะรอดแล้วแหละพวกเราอาเจงอ่าฮะอีกไกลเลยบอกจะรอดอาเจช่างมันเถอะไปละเย่เฮ้ยโอ้โหระวังนะมันมีกับดักอ่าฮะอ่าฮะไปเร็ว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 ระวังระวังระวังให้ดี พวกเราระวังด้วย มาเร็วอ่าฮะอาเจงอาเจง ยังไงเฮ้ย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 หล่นก็หล่นไปเลยเฮ้ยไปละ เสียวหัวจังเลยอาเจงฮะอาเจงอาเจงฮิฮิไอ้โอ้โห อาเจงฮิฮิเป็นไงล่ะฮิฮิเลย ไปกันต่อฮิฮิอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะไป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 อ๋อนี่อะไรเนี่ยอ๋อ อาเจ๊อ๋อนี่มันเกวียนรถไฟนี่นะพวกเราโอ้โหเราต้องเอาตัวรอดจากเกวียนรถไฟพวกเราอ่าฮะอาเจ๊ ไปไปไปอาเจ๊ไปเลยละไปละ มาละ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนตายอย่างเดียวเลยเนี่ยมา โอ้ยไม่เคยรอดอะไรทั้งนั้นเลยอาเจ๊ มาแล้วครับ ไอ้อ้วนแก้มือหน่อยไปมาไปละอาเจ๊รอแล้วล่ะอาเจ๊ checkpoint checkpoint ไปแล้วโซลิ อาเจ๊ ไปแล้วโอ้โหรอแล้วล่ะอาเจ๊ ไปแล้วไปเลยโซล่าทางไหนวะทางนี้ไอ้โตฉัน ไม่รอดทั้งคู่เลย โอ้โหอะไรเนี่ยเสียเวลาด้วยโซลิอะไรอาเจ๊ ไปกันต่ออาเจงอาเจงฮะ อาเจงไปเด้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 ร้อนไปก่อนเราสับสับเลยนะวิ่งขี้แตกแล้วไปวิ่งขี้แตกอาเจงวิ่งขี้แตกอาเจงรอแล้วล่ะ เย่โอเค โอ้โหก็จะรอด หวัดดีน้องผมเหลืองรอพี่ด้วยฮัลโหลสาวๆอาเจ อาเจ อาเจ มาเหรอมาละเย่รอแล้วล่ะอาเจหวัดดีครับแกงกล้วยมาแล้วล่ะอารวาสอาเจงหวัดดี เจงเจงไปดิป้าบเย่ โอ้โหโพไหนเนี่ยอ๋อสะพานไหนเนี่ยพวกเราโอ้โหเหมือนน้ำตกเลยแหละไปกันเลยไปเดี๋ยวมันเสียเวลาไปแล้วโซล่าอาจังอาจัง <laughs> อ้าอ้าโอ้โหเสียวไว้ก่อนแหละอ่าฮะอาเจ๊อาเจงอาเจงอาเจงอ้าโอ้โห รอไว้ก่อนเลยแหละอ้าไว้ก่อนเลยอ้าอย่างเดียวเลยไอ้อ้วนเกิดอะไรขึ้นก็อ้าอ้าอย่างเดียวแหละอ้าอ้าโย อาเจง อาเจ๊อ๋อน้ำตกนี่น้ำตกอะไรเนี่ยอ๋อ น้ำตกสมรภูมิรบเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหอันนี้น่าจะยากนะพวกเราโอ้โห ไปละอาเจ๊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 เจ๊อ้วนเป็นลิงอยู่แล้วอ้วนกระโดดหมดละไม่สนใจหรอกอ้วนกูที่ไหนเป็นไงฮะอาฮา อาฮา อาฮาโซล่าเขารัดกันโอ้ยรัดอะไรไรอ้วนมาแล้วไปกันต่อพวกเราโทษทีนะครับอ้วนขอโทษทีอาเจ๊อ๋ออ้วนทำให้เสียเวลานี่นะเป็นตัวถ่วงของทีมมะเนี่ยแน่นอนแล้วล่ะอาเจ๊งเฮ้ยเป็นตัวถ่วงของทีมเฉยงงเลยอาเจ๊เตรียมละอ้วนจะเหินแบบนี้โชว์เป็นไงล่ะ อ๋อเหมือนเท่ไอ้อ้วนอาเจ๊ อาเจ๊ง อ่ะฮะหวัดดีว่าไงฮะอาเจ๊มันบอกว่าอะไรให้เราขึ้นเรือไปได้เลยฉันจะพาไปส่งไปดิรอแล้วนะอาเจ๊มันจะพาเราไปส่งแล้วไปอาเจ๊มันจะปล่อยเรากลับบ้านแล้วล่ะอาเจ๊ อ้าวพวกเรามันหลอกเรานี่หว่าฮัลโหลมันจับเรามานี่นะฮัลโหล เฮ้ยแล้วบอกจะจับฉันไปส่งฮัลโหลอะไรเนี่ยฮัลโหลไอ้พวกนี้มันเล่ห์เหลี่ยมเยอะจริงไปโซละ ปะอาเจ๊เราไปกันต่อทางนั้นเราต้องหาทางกันไปอาเจ๊หาทางกันไป <laughs> หาทางกันไปไปละอาเจ๋งอาเจ๋งเฮ้ยระวังนะเนี่ยอ่ะฮะ เหมือนอะไรเนี่ยอ่ะฮะอันนี้ห้ามโดนแน่เลยอาเจ๊ อาเจ๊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 อาชิงช่อง <laughs> ชิงช่องเฉยปวดเยี่ยวละอาเจ๊อ่ะฮะนี่มันกล้วยนี่นะพันเดียวกับฉันเลยแหละกล้วยหอมจอมซนอาเจ๋ง <laughs> ไปละขึ้นไปเลย เย้ <laughs> โอเคเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยอาเจ๊ไปเราต้องเอาตัวรอดจากที่นี่ให้ได้พวกเราไปกันต่ออาเจิงอาเจิงอาเจิงโอเค <laughs> มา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 อ๋ออันนี้อะไรเนี่ยฮัลโหล อาเจิงอ๋ออันนี้ไต่ราวอีกแล้วอาเจิงง่ายมากอาเจิงกระโดดอย่างเดียวแหละอ้วนไม่สนใจอาเจิงจะเจี๊ยกรอแล้วล่ะเย่ไปละอาเจิง ฮ่าฮ่า เย่ออกมาแล้วแหละพวกเรา โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยฮัลโหลอาเจหวัดดีเพื่อนโอ้โห จะถึงแล้วมั้งเส้นชัยอ่ะพวกเราแล้วไปกันเลยอาเจ อ๋อเส้นชัยของเราคือทางรอดนั่นเองเขาบอกว่าไงระวังถังนะครับ <laughs> ถังกำลังจะกลิ้งลงมา <laughs> โอเคผมไม่กลัวหรอกไปกันเลย <laughs> อันนี้เราต้องไปตรงกลางพวกเรา <laughs> ว้าวกูที่ไหนแล้วมาแน่มาแน่มาตรงกลางเลยตรงกลางอาเจ <laughs> อาเจมันมาซ้ายหลบขวามาขวาหลบซ้ายโอเคละอ่าฮะ จุกกระดือจุ กระดูแกงลิง <laughs> ไปกันต่อพวกเราโซล่ามาล่ะไปอาเจงอาเจงอ๋อระวังเลยนะสะพานนี้น่ากลัวเหลือเกิน <laughs> ตกไปนี่กลายเป็นผีทะเลเลยแหละ <laughs> ใครอยากเป็นผีทะเลกระโดดน้ำลงไปเลย <laughs> อาเจงอาเจง ตกไปนี่ตายเลยแหละฮัลโหลกลายเป็นผีทะเลเลยแหละอาเจงอาเจงอาเจงเฮ้ยตรงนี้คืออะไรเฮ้ยจะแชร์ด้วยโซล่าเย้พวกเรารอดแล้วล่ะไปกันเลยยูฮูโอเคล่ะเย้ โอเคสวยงามไปละ <laughs> โอเค เย้พวกเรารอดจากเกาะโจรสลัดแล้วล่ะโอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยครับเขาบอกแบบนี้อาเจย คุณผ่านด่านเกาะโจรสลัดแล้วครับเย่เย่ คุณสามารถเลือกอ่าฮะแมทใหม่ได้เลยตรงนี้อาเจยโอเคฉันไม่เลือกหรอก <laughs> เย่เย่
ต่อเป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยวันนี้พวกเราสองคนแกงกล้วยก็ขอลาไปก่อนแหละพวกเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปละล่ะเย้